Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium ขับ 2 นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2019 change แล้วครับ ออปชั่นของตัว change แล้วนะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะการชนด้านหน้านะครับ กระจกจะมีเซ็นเซอร์ใบปัดน้ำฝนทำงานอัตโนมัติ ส่วนด้านหน้าของรถคันนี้จะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้รอบคันเลยนะครับ มีสเกิร์ตมาให้ มีไฟ daytime ไฟหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อม daytime running light เปิดปิดอัตโนมัติ ปรับแสงอัตโนมัติครับ ส่วนล้อจะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ ถัดมากระจกมองข้าง จะมีไฟเลี้ยวในตัว มีกล้อง 360 องศามองได้รอบคันเลยนะฮะ และที่สำคัญมีเซ็นเซอร์มุมอับสายตานะครับ มีประโยชน์มากตัวนี้ ส่วนภายในคันนี้จะเป็นภายในดำนะครับผมคอนโซลดำเบาะดำนะครับ ดูหรูหราพรีเมียมมาก เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 กิโลเท่านั้นเอง คันนี้เข้าเช็คระยะล่าสุดอยู่ที่ 99,000 โลนะครับผมถ่ายของเหลว เปลี่ยนใหม่หมดเรียบร้อยนะครับ ส่วนหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen มี map มาให้กล้อง 360 องศา ชัดเจนภาพคมมากครับ ที่พิเศษเลยที่ผมชอบมากคือรุ่นปี 2017 เนี่ยจะยังไม่มีตัวนี้มาให้ ปี 19 จะมีมาให้แล้วคือปุ่มฟอกอากาศนะครับผมเป็นระบบนาโนนะครับ ตรงนี้จะมีฟองน้ำเพิ่มขึ้นมา นี่คือตัว Minor Change นะครับ ส่วนพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย Multifunction Cruise Control กล้อง 360 องศา Paddle Shift มีมาให้ครบเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังถือว่านั่งกว้างสบายนะครับผม ขายังเหลือพื้นที่เลย แอร์จะปรับด้านหลังได้นะครับ มีจอมาให้เรียบร้อยนะครับผม ส่วนปลั๊กไฟ ตรงนี้ชอบมากเลยสำหรับชาร์จโทรศัพท์นะครับ จะมีแยกมาให้นะฮะ นี่ครบครันมากครับผม ถือว่านั่งสบายกว้างนะครับ หัวไม่ชนนะครับ ส่วนด้านหลังจะสังเกตได้ว่าจะไม่มีครีบฉลามหรือเสาอากาศอยู่ด้านบนแล้วนะครับผม เพราะว่าตัวนี้จะเปลี่ยนมาที่แผงประตูด้านหลังแทน จะฝังไว้ในกระจกเลยฮะท้ายตัวนี้พับเบาะแล้วจะเรียบไปเลยนะครับผม สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากสำหรับราคาค่าตัว Pajero 2.4 GT Premium คันนี้นะครับผม เราขายอยู่เพียง 759,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเพียงเดือนละ 12,000 บาทนิดๆเท่านั้นเองครับผม ท่านใดสนใจติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการครับ